ผลฟุตบอลเมื่อคืนครับไม่มาตามทรงนะครับซาอุนะครับก็เบียดเอาชนะทางด้านนะครับเยเมนนะครับไปที่สามประตูต่อสองครับก็ถือว่าพลาดเป้ากันไปนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับนะวันนี้ครับรายการนะครับฟุตบอลค่อนข้างที่จะคับคั่งนะครับก็คัดมาให้เหมือนเดิมนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับอย่าลืมครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับมี at sign นำหน้านะครับเราลุยกันที่ทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้นะครับหมาป่านะครับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านพบทางด้านสเปอร์นะครับก็ลงเตะในเวลาสี่ทุ่มบ้านเรานั่นเองนะครับนะโดยฟอร์มของทางด้านน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับในเกมล่าสุดนะครับบุกไปชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านสเปอร์นะครับแพ้กับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับสามประตูต่อหกครับคาบ้านของตัวเองครับโดยที่ทางด้านน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์วันนี้ก็จะมีทางด้านคริสวูดครับเป็นตัวจบสกอร์ครับแผงกลางก็จะมีทางด้านคาลัมโอซันฮาดอยนะครับรวมถึงทางด้านมอร์แกนกิฟไว้นะครับเป็นตัวเชื่อมเกมครับในฝั่งของทางด้านสเปอร์ครับก็จะมีทางด้านฮอนซงมินครับโดมินิกโซลันเก้นะครับรวมถึงทางด้านเบนเน่จอห์นสันนะครับเป็นตัวนะครับสามประสานนั่นเองนะครับกระแสต่างประเทศครับให้คู่นี้เสมอไหนเสมอกันนะครับวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ไปได้เลยครับอย่างน้อยๆผมว่าไม่น่าจะแพ้คาบ้านครับโอกาสที่จะชนะนะครับมีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนะครับสเปอร์นี่หลังรั่วเหลือเกินครับจริงอยู่ครับเกมรุกนี่ดีนะครับแต่นี่หลังนี่ต้องปรับจูนเป็นอย่างมากครับวันนี้จัดได้ที่ทางด้านฟอเรสต์ครับ